เหล่าผู้กล้า จงระวังเถิด ขณะที่ท่านกำลังเร่งก้าวหนีจากมหานาทีแห่งเพลิงลาวา ที่กำลังทะลักไหล พลันเสียงกึกก้องสถานปฐพี ดังขึ้นจากเบื้องล่าง แผ่นดินแตกแยกออกเป็นรอยฉีกขาด และจากหุบเหวเหล่านั้น ได้ปรากฏเงาร้ายอันมหึมา แมงมุมยักษ์แห่งความมืดมิด ได้ตื่นขึ้นจากการจำศีล มันทะยานขึ้นสู่พื้นป่า ดวงตาเรืองแสง จับจ้อง เล็งท่านเป็นเหยื่อรายถัดไปของใยมรณะ ท่านจงรู้ไว้เถิด ว่าท่านมีเวลาเพียงไม่นาน นี่คือบททดสอบลุยเดี่ยวอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ขนานนามว่า ARACHNOPHOBIA มีสองหนทางแห่งการพิสูจน์พลัง ทางรอดที่หนึ่ง ผู้บริหารทำผลงานในฐานะตัวแทนหรือตัวแทนในหน่วยงานหนึ่งท่าน ต้องทำผลงาน หนึ่งแสน พี ซี ต่อคน เพื่อรับเงินรางวัล สามพัน บาท แต่ถ้าตัวแทนมีสัดส่วน e-policy มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินรางวัลจะเพิ่มเป็น ห้าพัน บาท ทางรอดที่สอง สร้างผลงาน Unit พี ซี ให้ได้ สามแสน พี ซี เพื่อรับเงินรางวัล สามพัน บาท แต่ถ้าหน่วยงานมีสัดส่วน e-policy มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินรางวัลจะเพิ่มเป็น ห้าพัน บาท สำหรับผู้ที่ตกรถจากภารกิจ Black Panther ในเดือนกันยายน ถ้าท่านสามารถทำภารกิจบุคคลได้สำเร็จ ท่านจะได้รับเงินรางวัลและกลับเข้าสู่เกม แต่หากท่านทำไม่สำเร็จ ท่านจะไม่ได้กลับเข้าสู่เกม ผลงานทั้งหมดของท่านในภารกิจทีมทุกภารกิจจะเป็นโมฆะทันที เส้นทางแห่งชะตากรรมนี้ มีแค่ต้องสู้ให้ชนะเท่านั้น ขอพรแห่งแสงสว่าง จงคุ้มครอง และขอให้ท่านฝ่าฟันทุกความมืดมนไปได้ เพื่อสืบตำนานแห่งเกียรติยศ ในนาม The Heroes